เช้านี้เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยว มีโครงการมีแผน ว่าจะเดินขึ้นไปเขานู่นนะครับ แล้วก็จะไปลูกโน้นถ้ามีเวลานะจะเดิน2ลูกเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Summer Blom <laughs> ประดิษฐ์บอมสเตอร์นะครับ เปิดขาย 9:30 ถึง 18 นะครับนี่นะครับทุกคนข้างในก็จะขายดอกไม้นะ แล้วก็เป็นฟาร์มด้วยเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปตรงโน้นเลยนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ เราจะบุกป่าเข้าไปก่อนนะครับ เราจะไปทางนี้แล้วก็หาทางขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นทางไหนนะครับทุกคน ผมก็จำไม่ได้แต่ผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งนะ ตอนที่ หิมะตกใหม่ๆ ปกคลุมแล้วใครอยากดูกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ผมเคยขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นต้น ใบแบบใบไม้กำลังผลิใหม่นะครับ เราต้องหาทางขึ้นไปเองไม่รู้ทางอยู่ตรงไหน <laughs> เดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ไปเจอกัน ระหว่างทางไปเรื่อยเลยครับทุกคน ไปกันเลยนะครับ let's go โอ้ทุกคน นี่นะครับเรามาเจอ อยู่กองหนึ่งเนาะ น่าจะเป็น ตัวอันหรือกวางมูสนี่แหละครับ นี่นะครับ ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่าแต่ เราเคยได้ถามเลยนะครับว่า มันจะเจอไหมครับช่วง หน้านี้เขาบอกอย่าไม่เจอนะครับจะเจอช่วงที่เป็นหน้าที่เป็นหิมะเนาะมันจะออกหาอาหารนะครับแต่ช่วงนี้มันก็จะหลบเข้าป่าไป เราอาจจะไม่เห็นแล้วครับโอ้ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าเลยครับทุกคน ทุ่งหญ้าสวยเลยครับหญ้ากำลังขึ้นเนาะ ว้าว ไปนะครับสวยไหมครับ ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับยอดเขาอยู่ตรงไหน เพื่อเดินสุ่มไปนะครับ <laughs> เดินสุ่มไปเรื่อยครับทุกคน ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ นี่นะครับตามโขดหิน ทุกคนจะสังเกตไหมจะมีพวกตะไคร่น้ำ แต่เสียดายนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ จะมีเมฆ ก็เลย อาจจะดูแล้วมืดๆเนาะอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เราไปกันต่อเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ผมเดินมาได้ระยะหนึ่งละ ก็จะเป็น โขดหินแบบนี้นะครับแล้วก็มีต้นไม้ต้น บียอก นี่นะครับ B นะครับ B ไม่ใช่ V ป่าที่นี้ก็จะเป็นต้นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ มีกวางก็มีแถวนี้ ตรงพื้นแถวพื้นนี่ก็จะมีพวกเป็นผลไม้นะครับ เก็บกินได้นะครับทุกคน แต่มันก็ มีอร่อยแล้วก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นทางเลยนะครับทุกคนยังไม่ได้ขึ้นเขาเลยแล้วเป็นแค่สโลปตีนเขาเฉยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเสาอากาศ ฝั่งนู้น บ้านก็อยู่แถวนี้นะครับที่ผมอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับระหว่างทางนะ ไปเรื่อยๆกันเลยนะครับทุกคน โอ้ ผมก็เดานะครับทางเนี่ย <laughs> ผมจำไม่ได้หรอกครับเคยมาครั้งเดียว <laughs> แล้วมาตอนหิมะด้วยมันไม่เหมือนตอนนี้นะครับ วิวทิวทัศน์มุมมองมันคนละอย่างกันเลยนะครับทุกคน ไปเรื่อยๆครับ เดินเอียงๆเฉียงๆนะครับเนาะ อาจจะลื่นได้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เราจะเจอสัตว์ป่าหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ ถ้าทุกคนมองไปก็จะเห็น อีกระดับหนึ่งนะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมองเห็นทะเลละ ก็จะมี โรงเรียนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขา มองเห็นหรือเปล่าทุกคนเขาแล้วก็เห็นทะเลนะครับ เราจะไปกันต่อเลยครับ
อ๋อหอยนี่ป่ะหอยในป่าครับ
ทุกคน โอ้ยมีหอยด้วยครับ มันยังไม่ตายนะเนี่ย ขยับได้ด้วย โอ้โห
ฟีลเหมือนหอยในบ้านเรา
ทุกคนหอยอะไรครับ คอมเมนต์ก็มาบอกด้วยนะครับว่าหอยอะไร นี่นะครับผมนึกว่านกคาบก็มากินนะครับมันไม่ใช่ครับ สงสัยจะเป็นพวกอาหารนี่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาหารกวาง โอ้ เดินมายังไม่ถึงยอดเลยครับ เดินมาก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยนะครับทุกคน ไปกันต่อเลยครับ แต่ใกล้แล้วล่ะทุกคน ใกล้จะถึงละ ถ้าทุกคนสังเกตก็จะเห็นต้นไม้อยู่ประเภทนี้แหละครับกับแบบนี้แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งต้นอะไรต้นรงหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับ อย่าว่ากันเลย แล้วเราจะเดินกันไปต่อนะครับ ทุกคนตอนนี้เดินมาถึง ยอดแล้วนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ เราจะตั้งก้อนหิน เป็นชั้นๆด้วยแบบนี้นะครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาเอาก้อนหินมาตั้งด้วย นี่นะครับเดินตามผมมาเลย แล้ว ถึงแล้วทุกคน นี่นะครับ เราจะตั้งก้อนหินแบบนี้นะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็น โรงเรียนที่เป็นโบสถ์อันนี้จะเป็น บ้านที่ผมอยู่นะทุกคน เห็นไหมครับอันนี้เป็นสวนหญ้า เดี๋ยวขอตั้งก้อนหินนะ เราก้อนไหนดีกว่า หาก่อนทุกคน <laughs> หาก้อนหินก่อน ก้อนไหนดีวะ เอาก้อนเล็กก็พอนะทุกคนนะ คลิปเก่าผมก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนหิมะเนาะถ้าใครอยากดูก็กลับไปดูเยอะ กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะผมเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับตอนหิมะปกคลุมหมด นี่นะครับขอตั้งหน่อย ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ โอเค อยากเดินไปเขาลูกนู้นนะทุกคน ไม่รู้จะเดินได้เปล่า มันสูงนะแต่สวย เดี๋ยวจะพยายามนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า อากาศที่เย็น <laughs> เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ปกคลุมไม่ว่าอยู่ที่สูงแล้วก็จะมีลมแรงหน่อยนะครับทุกคนเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่ง พักผ่อนถ่ายรูปกันเก็บวิวสวยๆที่นี่กันก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ รอติดตามนะครับว่าผมจะไปหรือเปล่า โอ้ตรงนู้นทุกคน ที่ผมไปปั่นจักรยานแล้วก็ขึ้นไปที่เขาลูกนู้น จะมีรถนักท่องเที่ยวจอดอยู่3คันครับเป็นรถแคมปิ้งวงรถแคมป์รถไอ้นะที่เป็นอะไรรถบ้านครับ จอดอยู่ตรงนู้น3คัน แต่วันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้มาขึ้นมาปีนเขาไม่ได้ไปปั่นจักรยานครับเดี๋ยววันหลังจะพาทุกคนไปตรงนู้นนะครับ ไปตรงนู้น มันจะมีทางขึ้นไปเห็นไหมเห็นไหมครับ แต่มันไกลอาจจะมองไม่เห็นนะ เดิน ดูวิวหน่อยนะครับ ทุกคนเห็นไหมหิมะยังไม่ละลาย แล้วก็ มีน้ำตก ไม่ใช่น้ำตกสิครับ <laughs> เป็นทางน้ำนะมันไหลมาจาก หิมะละลายมาเป็นทางลงมาเลยครับตรงนี้ ตอนน้ำมา ตรงนี้นะครับกินหิมะน้ำแดงอยู่ตรงนี้ ทุกคนว่าไปเขาลูกนู้นดีไหมครับ ลองไปดีไหมครับ <laughs> ถ้าทางจะดีเนาะ ไม่เคยไปเลยมันจะมีทางน้ำหรือเปล่านะครับว่า เราจะข้ามได้หรือเปล่าถ้าไปเนาะ แต่มันก็สูงดีถ้าทายดีนะครับทุกคน สูงเกือบเท่าหนึ่งของตัวนี้เปล่า เดี๋ยวจะลองไปนะครับรอติดตามครับ ไปแล้วครับ หลังจากที่เดินลงมาก็จะเจอ หินนะครับ หินเจอเยอะหลายก้อนครับไม่เหมือนมันไม่เหมือนใครนะ ปกติจะเป็นหินแบบหินปูนแต่อันนี่จะเป็นหินแร่นะครับ สีขาวโอ้โหสวยด้วยทุกคน ว้าว ดูเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจนะยังไม่ได้ไปเขาลูกนู้นนะครับแต่จะลงไปดูน้ำตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เราไปเลยครับว่าจะเดินไปถึงตรงไหนเนาะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นร่องน้ำมันอาจจะแฉะถ้ามันแฉะมากอาจจะเดินไปไม่ถึงน้ำนะครับทุกคน เราไปกันเลยครับ ทุกคนผมเดินมาก็เจอเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นขี้กวางนะครับทุกคน มีรอยด้วยตอนที่ผมเดินลงมาถึงทานน้ำแล้วนะครับ ตรงนู้นหิมะยังละลายไม่หมดนะครับเห็นไหมครับขาวๆอยู่ นู่นนะครับ นี่จะเป็นทานน้ำเนาะ โอ้ นี่นะครับทุกคน สวยๆนะ อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นดู มันมีต้นไม้ล้มขวาง น้ำอยู่นะครับ นี่ เห็นไหม ได้ยินเสียงน้ำสดชื่นไหมครับตรงนี้ไม่มีลมนะครับทุกคนมันจะเป็นหุบ ลงมาอย่างเงี้ยเนาะเหมือน เราจะมีทานน้ำเงี้ยไม่มีลมนะครับแต่อยู่ฝั่งข้างบนอะ ลมครับลมแรงเย็น นี่นะครับทุกคนโอ้ ด้านหน้าสวยไหมครับ น้ำจะไหลไปอย่างนี้นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นหิมะมันละลายลงมาเห็นไหมทุกคนมีแต่ใบไม้เนาะ ใบไม้มันจะไหลลงมาตามไอ้เนี่ย สโลปลงมานะครับก็จะเป็นหิมะพาลงมา เราจะข้ามฝั่งนู้นดีไหมครับ <laughs> ไม่ไปดีกว่า เดินเลาะเลาะแถวนี้ดูก่อนนะครับ น้ำคงจะเย็นน่าดูนะทุกคน นี่ครับจะมีรอยนะครับรอยเท้าอันนี้น่าจะเป็นขี้กวางแต่เมื่อกี้ เอ๊ <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็เดาเอานะครับ อือหือ เดินเลาะพา มาตะลุยป่านะครับวันนี้ จะมีมนุษย์ถ้ำอยู่ <laughs> หนึ่งคนเขากำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อยู่ข้างบนนะ ว้าว สวยๆครับ จะเก็บบรรยากาศมาให้ดู ฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับโอ้โห ว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ มันไปได้อยู่ไอ้ที่มันไม่เกาะอ่ะ ลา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 โอ้โห เสียดายอย่างเดียวนะท้องฟ้าไม่สวยอะ ถ้าท้องฟ้าสวยนะทุกคนโอ้บรรยากาศจะสวยมากเลย นี่นะครับ แค่นี้ก็คือใบไม้ยังไม่ เอ๊ะนั่นแหละไม่ขึ้นเลยยังไม่ผลิเลยผลิใบมันมีนิดเดียวนะครับ มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะทุกคนถ้ามีใบไม้เยอะก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพวก จะเป็นหญ้าๆเกิดขึ้นเนาะขึ้นมาเนี่ย ก็สวยนะครับ ขอแวะตรงนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาลูกนู้นกัน ถ้ามันยาวที่นี้ก็ อาจจะเป็น2 EP นี่นะครับ พามาให้ทุกคนได้ดู สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมแถวนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะ น่าจะมีปลานะ ถ้ามีปลาคงจะดีนะครับทุกคนเหมือนในสารคดีเนาะที่มีปลามัน จะขึ้นมาวางไข่อย่างเงี้ยว่ายทวนน้ำขึ้นมาเนาะถ้าทางจะดีทุกคน แต่มันคงไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวเราจะไปเขาลูกนู้นกันต่อเลยนะครับ